ครับผมก็กลับมาอยู่กับ ช่องพงหนึ่งหกแปดนะแล้วก็
เออไปไหนมาเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้นี้เข้าห้องน้ำแน่ <laughs> นะครับน้องนนท์
ครับ
ต่อเลยเมื่อกี้ในการตัดสินใจเนี่ยเมื่อกี้นี้ถามว่ามันยากลำบากหรือทำไมถึงได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเหวี่ยงตัวเองมาอยู่ใน อาชีพนี้
เพราะว่าผมคิดว่านะทุกคนน่ะต้องคิดแหละติดทหารน่ะ
ไม่ใช่ครับพี่
ใช่
มันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน มัน มันมี เขาเรียกว่าอะไรมีพื้นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น พื้นฐานมันมั่นคงเออพูด
มั่นคง
อืม
ไงมันมั่นคง
รายได้รายได้มั่นคง
ใช่
รายได้มันมั่นคงแล้ว
กว่า
ใช่
มันก็
มีสวัสดิการอะไรด้วย
มีเออมีสวัสดิการแล้ว
และมีความภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
ใช่แต่มาเป็น
ด้วย
ใช่ครับ
เซียนพระมันไม่รู้อนาคตไง
เพราะทุกคนนะเด็กๆทุกคนใน ในประเทศไทยอ่ะตอนเด็กๆถามเนี่ยโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
อืมทหารนี่ได้เป็น
เป็นทหารแต่พอพอโตขึ้นจับใบดำใบแดงหนีทหารแน่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวต่อเลยครับ
ครับ
เป็นไงรู้สึกเลือกถูกไหมถูกทางไหม
เลือกถูกครับถูกทางมากครับผมตอนแรกผมก็กลัวกังวลใจว่าเราจะเลือกแล้วมันจะผิดพลาดหรือเปล่าเ
เออ
อืม
พราะว่าเงินเดือน ก็ รายได้ก็ดี
อืม
ก็คือหมื่นนิดหน่อยหมื่นต้นๆแล้วก็สวัสดิการพ่อแม่อะไรก็รักษาฟรี
อืม อืม
อืม
เออ
เบิกได้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่เมื่อถ้าเราตัดสินใจออกมาแล้วเราต้องเสียสวัสดิการนั้นไป
เออ
แต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่ว่าผมได้ออกมาแล้วก็มาเล่นพระเต็มตัวเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งก็คือรายได้เลยรายได้จากเมื่อก่อนเราได้แค่หลักหมื่นต้นๆตอนนี้เราก็ขยับมาเป็นหลายหมื่นจนถึงบางเดือนก็บางเดือนก็ถึงแสน
อืม
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ก็มี
เออ
เป็นไง
ใช่ครับบางเดือนถึงแสนก็มี
สนใจไหมอ่ะ
เลือกถูก
โทษทีพี่ย้อนกลับไปตอนนั้นถามแม่ไหม
ครับถามครับถาม
ในเมื่อแม่แม่เนี่ยภาคภูมิใจกับน้องนนท์มากเลยตอนนั้นอ่ะ
เออเออผมอยากรู้วันวันวันที่เราเลิกจะเป็นทหารนะแบบ
เออ
ครับ
ครอบครัวเป็นไง
เออคุยกับแม่ไหม
พ่อร้องไห้ครับ
ฮะ
พ่อร้องไห้
พ่อร้องไห้เลยเหรอ
โทรไปบอกพ่อพ่อร้องไห้พ่อตัดสายทิ้งไม่คุยกับผมสัปดาห์หนึ่ง
กดดันดิ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแม่อะ
แต่แม่แม่ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรค่อยๆคิดไป
แต่จริงๆพี่พรน่ะเขาตามใจนนท์นะ
ใช่ใช่ครับ
ที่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 ฟังมาเนี่ยเขาแต่ว่าเขาก็มีความภาคภูมิใจลึกๆรู้ไหมวันที่ นนท์สอบในทหารได้เนี่ย
ครับ
เขาเอาใบเกรดเอาอะไรมามาโชว์พี่เลยนะเขาแบบโอ้โหเขาเป็นความภาคภูมิใจแต่พี่ก็ยังงงอยู่แล้ว
ครับ
ตอนที่เจอน้องนนท์ครั้งแรกยังไม่รู้ว่า นนท์ออกจากทหาร
ครับ
นนท์ไว้ผมยาวแล้วก็ถามนนท์ว่าอ้าวเป็นทหารไว้ผมยาวได้เหรอ
ใช่ครับ
นนท์ตอบว่าอ๋อผมออกแล้วพี่ คือออกมาเล่นนี่เต็มตัวแล้ว
อืม
ก็ยังงงอยู่เลยว่า
น่าเสียดายใช่ไหม
การตัดสินใจตรงนั้นแบบแล้วพ่อพ่อนี่ก็ไม่คุยกับเราเลย
สัปดาห์หนึ่งครับ
แล้วทำไงให้ถึงพ่อถึงได้คุยกับเรา
ละ เหมือนหลังๆพ่อก็เริ่มกลับไปคิดแล้วก็ โทรมาหาผม
เออ
ว่าเป็นไงบ้างว่าสรุปตัดสินใจได้ยังว่าจะออกหรือไม่ออก
เออ เออ
ผมก็บอกแล้วว่าผมสรุปสินอาตัดสินใจได้แล้วว่าผมจะออก
เออ เออ
ผมแค่อยากโทรมาบอกพ่อว่าผมจะออกนะ
เออ
ใช่ครับแล้ว
แล้วแล้วแล้วพอวันเนี้ยวันที่เราสำเร็จอ่ะเป็นไง
ครับ พ่อก็ไม่พูดอะไรแล้วครับ
อ่ายิ้มเลย
ยิ้มกิ่มเลยครับเพราะผมก็
<laughs>
ส่งเงินให้พ่อเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ใช่ครับแกก็
ตอนนี้นนท์อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยาวไกล
ใช่ครับ
เด็กยี่สิบเอ็ด
ทางยาวไกล
มีเลี้ยงพ่อแม่ได้นะตอนนี้เมื่อ
ใช่ครับ
เร็วมาก
ก่อนตอนพี่ยี่สิบเอ็ดพี่ยังเตะฟุตบอลแลกข้าวอยู่เลย
ผมยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลย
<laughs> ไม่เอา เออนะเดี๋ยวบอกเลยว่าเด็กสมัยนี้มันเป็นอะไรที่วิวัฒนาการไวมาก หลังจากนั้นก็พ่อพ่อนี่ภูมิใจมาก
พ่อภูมิใจเลยครับออกมา
ทุกวันนี้ก็ส่งเงินให้พ่อ
มีใครมีใครยังพูดอยู่ไหมว่ากลับไปเป็นทหารไหมลูก
ไม่มีแล้วครับ <laughs> แต่แล้ว
ไม่มีเลย
<laughs> มา
ธันวาล่ะธันวา
พ่อแม่ภูมิใจไหมทุกวันนี้
เออ
ของผมก็พ่อแม่ภูมิใจมากครับเพราะว่าเรา
ครับ
ชีวิตครอบครัวก็ลำบากมากไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วธันวาได้เรียนต่อไหมจากที่แบบว่ามาสอบทหารแล้วไม่ได้แล้วก็แบบคิดอยู่อะไรเงี้ยต่อ
ก็ไม่ได้เรียนต่อจริงๆอ่ะผมอ่ะได้โควต้า
อืม
นักเรียน
อ่า
อ่าเกี่ยวกับกีฬาของวคกระบี่
อ่า อ๋อเป็นนักบอลเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวไม่เห็นไปเตะบอลกับพวกพี่เลยหรือไม่เอาละ
ยังยัง
เบื่อแล้ว
กลัวไปเตะพี่ไง
เดี๋ยวขอขอตั้งตัวก่อน
อ๋อ
ขอทำตั้งใจทำงานก่อนเพราะผมอ่ะก็ทิ้งโควต้าที่กระบี่ไปเลยเพื่อขึ้นมา
อ๋อ
เล่นพระเครื่อง
มา อ๋อ
ทิ้งไปเลย
ก็ตัดสินใจเด็ดขาดเลย
ตัดสินใจเด็ดขาดเหมือนกัน
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้มีความ ภูมิใจในตัวเองที่ได้ตัดสินใจได้ถูกต้อง
ใช่ครับเพราะว่าถือว่าคิดถูกมากครับเพราะว่าถ้าตอนถ้าผมยังเรียนอยู่ตอนนี้ ผมก็เลี้ยงดูตัวเองไม่ได้พ่อแม่ก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงส่งผมมา
อ๋อ
หามาเสียค่าเทอมค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะมากครับ
แล้วคิดไหมว่าเราตัดสินใจมาขายเนี่ย
ครับ
เราจะขายได้ไหมวะเรามีลูกค้าไหม คนจะเชื่อถือเราไหมเพราะเราเด็ก
ตอนตอนแรกไม่เคยคิดเลยว่าจะขายได้ไหมแต่ว่าตาแพ้ก็บอกว่าให้ลงไป อย่าง
ลงไหนคือลงในในสื่อในเฟซนี่แหละอ่าอ่าอ่า
ลงในเฟซบุ๊กลงในสื่ออะไรแบบนี้ก็มีเว็บหลายๆเว็บผมก็ลงหมดเลย
ครับ ลงหมดเลย
ลงลงวันหนึ่งหลายกระทู้อะไรหลายหลายอย่างเลยเผื่อว่าจะขายได้บ้าง
ครับ ครับผม
แต่ก็มีขายได้ครับ
ขายได้
ครับแต่ก็แรกๆก็คนไม่ค่อยเชื่อ
อ่า
เขาก็พอบอกปุ๊บอ่าเขาก็จะขอดูบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ครับ
เออ อ๋อใช่
สร้างเครดิต
เพื่อ
ใช่
ไปเรื่อยๆแหละ
ใช่
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยนะดีมว่าบางครั้งเนี่ย
พอเราเป็นเด็ก
เฟซหรือว่าอะไรเนี่ยพวกมิจฉาชีพเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
กว่าจะมาเนี่ยมันไม่ใช่ยากนะไม่ใช่ว่าเรามานั่งคุยกันแล้วพานนท์มาพาไทยมาพาธันวามานั่งคุยบอกว่าโอ้โหวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วขายมีเงินใช้เป็นแสนๆ เขาก็ไม่ได้ว่ามาแบบง่ายๆไม่ได้ปูพรมมานะ
ใช่
เนี่ยอย่างที่พี่ถามเนี่ยว่าต้องสร้างเครดิตสร้างความเชื่อถือ
เพราะอายุน้อยด้วยไง
ใช่แล้วอายุน้อยด้วยแล้วเขาก็จะมีคำถามไหมว่า เราดูพระเป็นเหรอมีไหม
มีแล้วเชื่อดิดูถูก
มีมีครับคำถาม
แล้วเราตอบว่าไง
ผมก็บอกว่า ผมดูไม่เป็นครับตอนแรกอ่ะแต่ผมก็พยายามศึกษาถามคนที่รู้ ว่าเขาดูยังไงให้เขาช่วยสอนขอเวลาเขาสักนิดนึงให้เขาช่วยสอนเราก็พยายามจำแต่ก็ต้องขอบคุณคนที่เขาสอนครับมีก็มีพวกตาแพะพวกนายยอดนายะก็คอยอบรมสั่งสอนมาตลอด
อืม อืม อืม
คอยบอกคอยเตือนอะไรที่เราผิดเราหลงผิดทางเขาก็คอยบอกคอยเตือนแบบพูดกันตรงๆตลอดครับ
อืมอืม อื
ว่าเอออันนี้ไม่ถูกต้องนะเราต้องมาแบบนี้นะ
ม อืม
อันนี้ผิดนะเราต้องแบบนี้นะถึงจะถูกเขาก็บอกให้เรามาตามทาง ที่ถูกมาตลอด
อืมจำลูกค้าคนแรกที่ซื้อของเราได้ไหมที่ที่เช่าพระ
จำได้ครับ เนี่ยผมพาน้องไทยไปด้วยวันแรกที่ผมขายพระ
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ผมพาน้องไทยไปด้วย
อ๋อ ยังไงนะพี่อยากรู้เคสนี้จังเลยคือลูกค้าคนแรกเนี่ย
อ่า ใช่เขา ทักเฟซมาตอนนั้นผมลงพระอ่ารูปหล่อเจดีย์ลายปีสองห้าสี่ห้า
อืม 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 อืม
ลงไว้สี่องค์เลย
อืม
สี่เนื้อพิมพ์ใหญ่สองพิมพ์เล็กสองเขาชื่อพี่ปุ๊
อืม อืม อืม
เขาอยู่แต่แถวถนนติวานนท์
อืม
เขาก็โทรมาเลยเขาอยากดูองค์จริง
อืม
ผมก็บอกผมก็ไม่เคยที่ขายพระเลยผมไม่เคยขายพระเลยแล้วเขานัดไปดูองค์จริงด้วย
อืม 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 อืม
ผมก็กังวลมากตอนนั้นว่าผมต้องทำยังไงบ้างผมต้องพูดอะไร
อืม อืม
ผมก็เออไม่กล้าไปคนเดียวผมก็เลยชวนน้องไทยไปด้วย
อืม อืม
พาน้องไทยไปด้วยที่โอเอซิสข้างบ้าน
อืมโอเอซิส
ก็ไปถึง ใช่ครับ
อูถ้าเป็นสมัยรุ่นพี่โอเอซิสนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ไปแบบไปยืนคุยกันบนฟุตบาทครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับไม่ได้เข้าไปในร้านอะไรเลย
ใช่ครับ
อ่าอ่า
บนฟุตบาทเลย
อ่า
ก็ยืนคุยตกลงราคาอะไรกันเขาก็เห็นว่าเราเป็นเด็กเขาก็เลยโอเคซื้อให้เขาก็จบแบบในราคา ตอนนั้น ที่ผมขายครั้งแรกเลยผมขายพระตะเพะ
อ่า
ผมเอาไปขาย
อ่า
ขายไปหกหมื่นสามพันบาทสี่องค์ ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตที่ผมเคยขายพระเลย
ซี อู้นี่เปิดเปิดศักราชด้วยราคาขนาดนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะและหนึ่งคือเป็นเด็กด้วย
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าเห็นเราครั้งแรกเขาไม่ตกใจเหรอสองคนเฮ้ยมาไงวะ
เขาตกใจเขาก็ถามว่าเออเด็กอะไรแบบนี้ใช่ครับ
แล้วใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วเขาดูที่พระ
ใช่เขาดูที่พระถ้าพระแท้เขาก็โอเคพระแท้คนแท้โอเคครับ
โอ้ที่โชคดีนะที่เจอลูกค้าแบบไม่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 เขาพูดง่ายไม่เรื่องมาก แล้วที่
มามาน้องคนสุดท้องก่อนได้ไหมอ่ะผมอยากฟัง ว่าแบบ
มีเค
ครอบครอบครัวเขารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ที่แบบลูกประสบความสำเร็จในด้วยวัยแค่สิบแปดปีอ่ะ
อืมอ่ะ อ่ะยังไง
อ่ะเท้าความก็จากต่อจากพี่ธันวาเลยฮะ
อ่าก็คือต่อเนื่องเลยต่อยอดกันมา
ต่อจากพี่ธันวาก็คือ คือเริ่มเริ่มเล่นเนี่ยเริ่มเล่นเนี่ยคือน้าแพะครับน้าแพะจะเป็นคนสอนว่าเนี่ยคุณยังไม่มีความรู้แต่ น้าเนี่ยมีพระแท้ให้ขายก็เอาพระไปโพสต์ขายสิ
อืม
กำไรยังไงค่อยมาแบ่งกัน แล้วทีนี้ผมตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม อืม
ผมก็ไปกับพี่ธันวานี่แหละแล้วก็เห็นเขาขายได้
อืม อืม
ผมก็เลยจุดประกายไฟเล็กๆว่าแบบเฮ้ยอะไรวะคุยแป๊บเดียวได้ตังค์หกหมื่น
อ่า เออ
ผมก็เลยว่าพี่ธันวาครับสอนผมหน่อย
อ๋อไม่ใช่ว่าพี่ธันวาครับแบ่งผมด้วย
อันนั้นค่อยว่ากันนะค่อยว่ากันเปอร์เซ็นต์ค่อยว่ากันแล้วผมก็เอาพระเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่นะอ๋อเหรอ เออ
มาโพสต์ขายผมจำได้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรเป็นรุ่นโคตรเศรษฐีปีสี่เก้า
เออ เออ
แล้วก็โพสต์ขายปุ๊บตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าจะขายได้ประมาณห้าโมงเย็นมีคนโทรมาว่าน้องครับ
เออ
ราคาเท่าไหร่พระอยู่ที่ไหนเชื่อแท้รับประกันแท้ให้ผมก็รับประกันให้ทุกอย่างแล้วพี่เขาก็ขอนัดดูที่
เออ เออ เออ
Oasis เหมือนกันในวันนั้นเลยครับ
ที่เดียวกันแต่ว่าลูกค้าคนละคนนะ
ที่เดียวกันเลยครับ คนละคนครับคนละเวลา
ลูกค้า ลูกค้าสองคนนี้ไปเที่ยวที่เดียวกันแฮะไม่ใช่
<laughs> ก็นัดกันนะครับแต่ของพี่วานี่จะช่วงบ่ายๆผมว่าประมาณช่วงจะเย็นแล้วจะเย็นแล้วครับก็นัดคุยกันของพี่วาหกหมื่นสามของผมห้าหมื่นสาม
เออ ไม่ได้เรื่องบังเอิญนะ
ใช่
อ่ะถ้าถ้าดีมฟังดีๆจากองค์พ่อจตุคามอ่ะ พวกเขาอะศรัทธากันมาอยู่แล้ว เหมือนองค์พ่อ เหมือนดลบันดาลให้นะนี่ถ้าพูดในเรื่องแบบว่าความเชื่อนะ
มันดูเขาเรียกว่ามันดูแบบราบรื่นหมดเลย
เหมือนนั้นเนี่ยอะไรเขาเรียกแดจาวูใช่ป่ะ เหมือนหนังม้วนเดียวกันอะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็นัดที่โอเอซิส
ใช่ครับ
และนี่ก็นัดและราคานี่ไม่
ผมก็นัด
ไม่หนีกัน
ไม่หนีกันและที่สำคัญคือองค์พ่อจตุคามด้วย
มามาเดี๋ยวมาช่วงหน้าไหมล่ะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าดิแล้วพักก่อนพักเบรกก่อน
อ๋อพักเบรก
ต้องพักเบรกก่อนเพราะปวดฉี่
ใคร
ปวดฉี่
อ๋อไปเจอจะไปฉี่บ้างอืม
เออไปฉี่บ้าง
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อเมื่อกี้เนี่ยเราพี่มีคำถามอีกหลายคำถามเลยเพราะว่าพอฟังแล้วเนี่ย ปกติเขาสนิทกับน้องๆเขานะเห็นกันทุกวันแต่พอมาฟังเขาพูดเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ครับผม
มันมี คำถามในหัวพี่อะเยอะมากที่จะถามน้องๆสามคนงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เผยแผ่บารมี
อืม อืม
ขององค์ปู่มหาศิลาแล้ว
ครับ
เราจะมาเชิญชวนนะครับ แฟนเพจใช่ไหมเขาเรียกเพจไหมแฟนช่องของเราแฟนแฟนคลับ
ใช่ แฟนช่องของเราแฟนช่อง
ใช่ปะ
กับเพื่อนๆแหละเพื่อนๆทุกคน
เออเพื่อนๆนะ ร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญ
กับ หลวงปู่มหาศิลา
อืม ครับ
นะครับเป็นสร้างพระมหาเจดีย์
อืม
มหาเจดีย์อะไรดีม
ขออนุญาตอ่านนะครับพระมหาเจดีย์หมื่นหินวชิระโสพลญาณครับหรือว่าหรือว่าพระธาตุหมื่นหินครับ
พระธาตุหมื่นหินนะครับก็คือเจดีย์พระธาตุหมื่นหินเนี่ยแหละพูดง่ายๆนะครับกับหลวงพ่อหลวงปู่มหาศิลากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีไว้เนาะตรงนี้เลย
ใช่ เราร่วมทำบุญได้
นะครับร่วมทำบุญ บาทหนึ่งสองบาทสามบาท แล้วแต่กำลังศรัทธา
อืม
เรามาร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันนะครับผมเราบอกได้เลยว่าการสร้างพระมหาเจดีย์เนี่ยเป็นบุญอันสูงเลยนะ
ใช่ อืม
เราได้สร้างบุญกุศลกันทำมาด้วยกันและเราก็จะรวยด้วยกันนะ
อืมสาธุ
เป็นไงอย่า อย่าลืมนะครับผมร่วมกันทำบุญนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ